สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management พบกับหนิงเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะท่านผู้ชมหนิงพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมโครงการเมททาวน์อีกหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าในโครงการเมททาวน์นะคะ มีทรัพย์ของเราทั้งหมด 2 หลังด้วยกันค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกภายในบ้านครบครันเลยทีเดียวค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าที่นี่นะคะ เดินทางแสนสะดวกสบายค่ะ เพราะสามารถเดินทางได้บนทางด่วนศรีสมานนั่นเองค่ะ ในส่วนของบ้านของเรานะคะ จะมีฟังก์ชันแบบไหนเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะหนิงก็พาท่านผู้ชมค่ะมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้านของเรากันแล้วค่ะ ซึ่งบ้านของเรานะคะเป็นทาวน์โฮม2ชั้นค่ะ อยู่บนถนนเมนหลักนะคะ อยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะนั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 222/151 นั่นเองค่ะ โดยมีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 18 ตารางวาค่ะ ภายในบ้านนะคะสามารถจอดรถได้ถึง 1 คันค่ะ และยังมีการต่อเติมบริเวณหลังคาลานจอดรถออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของภายในบ้านนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในบ้านกันแล้วค่ะท่านผู้ชมภายในนะคะ สีขาวสะอาดตาเลยทีเดียวค่ะ บริเวณนี้ค่ะก็คือห้องโถงใหญ่ของตัวบ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งลูกค้านะคะสามารถแบ่งสัดส่วนค่ะ ให้เป็นห้องรับแขก หรือจะทำเป็นห้องอาหารเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ โดยสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ built-in หรือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นลอยก็ได้ค่ะ และในส่วนของด้านหลังบ้านนะคะ มีการต่อเติมนะคะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทำซิงค์ไว้เป็นบางส่วนนะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็นห้องครัว และยังแบ่งให้เป็นห้องซักล้างได้อีกด้วยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ยังมีห้องน้ำค่ะ อยู่ภายในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะ โดยภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ และในส่วนของชั้น2นะคะ จะเป็นยังไงกันต่อนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะท่านผู้ชมหนิงก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 2 ของตัวบ้านกันแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณชั้น 2 นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนั่นเองค่ะ บริเวณนี้นะคะก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ คือห้อง master bedroom ของเรานั่นเอง โดยสามารถวางเตียงได้ 5-6 ฟุตเลยทีเดียวค่ะ และอีก 2 ห้องนะคะยังสามารถวางเตียงได้ 3-5 ฟุตค่ะ โดยลูกค้านะคะสามารถทำเป็นห้องทำงานค่ะ หรือจะแบ่งให้เป็นห้องไว้รับรองแขกก็ได้ค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ยังมีห้องน้ำนะคะที่อยู่บนชั้น 2 อีก 1 ห้องค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ ก็มีสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ แยกเป็นมุมเปียกและมุมแห้งไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ค่ะ และเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมหลังจากที่หนิงพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านของเรา ฟังก์ชันภายในก็น่าอยู่เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ด้านนอกโครงการนะคะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้กับลูกบ้านมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ และมาออกกำลังกายในช่วงเย็นนั่นเองค่ะ และขาดไปได้เลยค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมทั้งกล้อง CCTV อีกด้วยค่ะ ให้ความมั่นใจนะคะว่ามีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
การเดินทางไปยังโครงการทาวน์โฮม Met Town ปทุมธานี เริ่มต้นจากถนนสงประภา มุ่งเข้าสู่ถนนศรีสมาน จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ประมาณ 5 กิโลเมตร ให้เลี้ยวขวาเพื่อเข้าสู่ถนนปทุมธานีสายใน จากนั้นขับตรงมาอีก 4 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าราคาสุดพิเศษ สามารถติดตามเราได้ที่แฟนเพจ J Asset Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management เพราะในนั้นนะคะยังมีทรัพย์มือสองอีกมากมายเลยค่ะ ให้ลูกค้าได้ติดตามกันค่ะ และขาดไม่ได้เลยค่ะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อฟรีค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ หนิงและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ และพบกับหนิงใน EP หน้านะคะ